ผม Nissan Navara นะครับมาอีกแล้วหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นนาวาร่าตัว NP สามร้อยนะครับ สองจุดห้า วี นะครับอยู่ในโฉมในปี สองพันยี่สิบ เลยนะต้องยอมรับเลยว่านะครับนานๆจะเข้ามาสักทีนะครับช่วงนี้หายากสุดๆเลยใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับรีบจับรีบจองด่วนๆนะผมบอกเลยว่านะครับตัว สองจุดห้า วี นะครับ NP สามร้อย คันนี้นะเกินคำว่าคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมสภาพนี้สวยใสกริกนะครับงานดีคัดเกรด เอ แน่นอนครับผมผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมกลับมาเจอกับหรั่งเช่นเคยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับของบริษัททออโต้นะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนคุณผู้ชมได้เป็นตัว King Cab นะขับยกสูงนะครับจากค่าย Nissan Navara นะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสายถึกสายถึกสายทนนะครับรู้กันดีแน่นอนนะครับว่าคันนี้คัดเกรด เอ สภาพดีแค่ไหนนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light มาครบๆนะครับผมกระจังด้านหน้ามาคมเลยนะสภาพอย่างสวยเลยคุณผู้ชมตัวนี้ได้โฉมปี สองพันยี่สิบ นะราคาขายนะครับบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มนะครับผมอยู่ที่นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นตัว King Cab สภาพใสกริกนะครับแบบนี้ไปใช้งานได้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กรอบคมต้องบอกว่าใสกริกนะครับผมนี่มีริ้วรอยนะครับตรง ตัวนี้เขาเหมือนเขาใส่เขาเรียกอะไรนะ กันกันรอยมานะครับพอแกะออกมันมันทำให้สีตัวนี้ลอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจัดการให้นะเอาให้สวยเอาให้เลี่ยมแน่นอนนะครับ โครเมียมกรอบทุกอย่างใสกริกนะครับกระจังด้านหน้าช่องลงช่องลมรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีแน่นอนนะครับกระจังด้านหน้านี่เป็นโครเมียมมาแบบสวยกริบเลยตาโลโก้ Nissan นะครับมีไปแบบครบๆนะตัวนี้ต้องบอกว่าหล่อจริงๆคุณผู้ชม สภาพดีแน่นอนครับผม กรอบพรมทุกอย่างบอกเลยว่าใสสวยสภาพดีไฟตัดหมอกคู่หน้ามีไฟแบบครบๆนะครับตะคงตะเข็บด้านข้างทุกอย่างนะรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นแน่นอนตัวยางล้อแม็กทุกอย่างนะ ยังใสยังสวยนะครับเป็น two-tone เท่ๆแบบนี้เลยตัวนี้ตาโลโก้ Nissan มาชัดเจนนะ ตัวยางนะครับขอบสิบแปดตรงรุ่นกับตัวล้อแม็กเลย สภาพค่อนข้างที่จะเนี้ยบคุณผู้ชมเอาไปใช้งานกันยาวๆนี่ผมบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มนะครับ นี่ตัวยงตัวยางทุกอย่างยังใหม่ยังกริกอยู่นะ กระโหลกซุ้มล้อนะครับโป่งล้อทุกอย่างบอกเลยว่าสวยนะครับคุณผู้ชม นี่ตัวชงตัวโชคนะครับมาแบบครบๆนะ ซุ้มล้อโป่งล้อทุกอย่างหมุดหมดทุกอย่างไม่มีรอยแกะรอยร้าวรอยหักนะครับหัวนงหัวนอนนี่คมกริบ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนี่สีเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถนะครับบอกเลยว่าใหม่สวยเป็นที่สุดนะกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวครบๆนะครับตัวนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบองศาด้วยคุณผู้ชมโอ้โหนะ ต้องยอมรับจริงๆว่า Nissan Navara เนี่ยเขาไม่เคยกักเลยนะครับไม่เคยกักสักนิดเลย หัวน็อตแผงประตูนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับนี่เห็นหมดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะ ตะขงตะเข็บด้านข้างทุกอย่างนะครับรอยแกะรอยแงะรอยงัดไม่มีแน่นอนหัวน็อตแต้มสีมาจากโรงงานไปครบๆนะครับคอนโซลนะครับผม อย่างคมอย่างสวยนะ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆถ้าผมอยากได้รถกระบะนะครับผมสภาพดีๆคัดเกรดสักคันนะ ผมเลือกแบรนด์นาวาร่านะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าราคามันค่อนข้างที่จะคุ้มย่อมย่อมเยาสุดเลย ฝาด้านบนยันเจอไม่มีนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบพวงมาลัยเป็น multifunction แอร์ออโต้หน้าจงหน้าจอนี่เบลเลอร์เลยได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆเลย หัวน็อตนี่ไม่มีรอยแกะเลยคุณผู้ชมดูดิ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับตัวนี้หัวน็อตนี่คมกริบนะ บอกเลยว่าคมกริบนะครับมีโอเมกอาร์นี่บอกเลยว่าชัดเจนคุณผู้ชมตัวเบาะแคปอยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ถุงด้านหลังนะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะอันนี้ยังไม่มีแกะเลยคุณผู้ชมดูดิ โหละงานดีสุดเลยนะครับงานดีสุดเลยแผงประตูนะครับผมบอกเลยว่าใสสวยสภาพกริบนะครับเมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนนะครับสำหรับตัวแผงประตูนะ คมจัดเดิมจัดนะครับคันนี้หล่อแน่นอนดูในส่วนของตัว ฝั่งตรงแคปกันบ้างนะครับผมสภาพสมบูรณ์สุดนะที่จงที่จับทุกอย่างพลาสติกนี่เงาวิ้งเลย เงาวิ้งเลย สุดยอดของความคุ้มคุณผู้ชมเอาไปใช้งานกันยาวๆได้ ตัวสติกเกอร์นะครับตัว calibre มีไปแบบครบๆนะครับผม ซุ้มล้อผงล้อทุกอย่างบอกเลยว่าใสสวยสภาพดีคุณผู้ชมเอาไปใช้กันยาวๆผมบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มครับผม <laughs> ล้อมงล้อแม็กนี่คมกริบนะ ตาโลโก้ Nissan มีใบครบนะครับตัวยางนี่ได้เป็น ขอบสิบแปดเหมือนกันหมดนะยางก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับโอ้โหใช้ยาวๆผมบอกเลยว่าคุ้มคุณผู้ชม สภาพดีๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าหายากนะครับตอนนี้นะ สำหรับตัว King Cab เนาะปียี่สิบด้วยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ไฟท้ายนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นนะครับผมตาโลโก้นาวาร่ามีไฟครบ กันชนด้านหลังสวยสดงดงามนะครับไร้ที่ติเลยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสองจุดนะครับโอ้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาไม่พอนะ มี มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกนะครับตัวนี้นะจะติดตั้งตัวแคลรี่บอยมานะครับวันนี้เราเอาออกให้นะครับผมเพื่อในความที่จะแบบว่าคงความเป็นรถกระบะไว้ให้แบบแน่นๆหน่อยนะครับแต่ในส่วนของตัวหัวน็อตนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผม เมงงเมงอาร์ตผมบอกเลยว่าชัดเจนเป็นที่สุดคุณผู้ชม หัวน็อตนี่คมกริบนะครับ เมคอาร์ตมาแบบชัดเจนนะตัวนี้นะครับผม หัวสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะครับเมคงเมคอาร์ตมาแบบคมๆเลย มาแบบคมๆเลยไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผม หัวนุ่งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับเมคอาร์ตมาชัดเจนนะไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนนะครับสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ตาโลโก้นาวาร่ามีไฟครบๆนะครับตัวนี้ตาโลโก้ Nissan นะ กล้องถอยที่จับโครเมียมนะครับมาครบเครื่อง ตาโลโก้ตัว วี นะครับมีไฟครบไฟดงไฟท้ายนี่รอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นครับผม ไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะ ช่วงล่างสวยสดงดงามนะครับสนงสนิมไม่มีเกาะคุณผู้ชมยางอะไหล่มีไปเรียบร้อยครบๆนะครับ โอ้โหนะหล่อนะ ต้องยอมรับเลยว่าช่วงล่างดีมากๆนะสำหรับตัว Nissan Navara นี่นุ่มสุดๆเลยถ้าเทียบกันนะครับในประมาณสี่แบรนด์หลักของประเทศเรานะ Nissan Navara ฟอร์ดนี่นะผมว่า segment ใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับตัวช่วงล่างนะครับ นุ่มมากๆขับดีขับสบายนะครับผม ถือว่าคุ้มนะ อ่าดูมาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับผมจองล็อกรถกันมาไว้ก่อนเลยนะครับที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะตามเบอร์โทรนี้เลย ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับผมสภาพดีๆคัดเกรดแบบนี้นะครับหายากจริงๆคุณผู้ชม งานสวยงานกริปงานใหม่นะครับคันนี้ สุดจัดแน่นอน ในส่วนของตัวนะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างนะไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมดูดิ สวยกริปเลยนะครับสวยกริปเลยแม็กนะครับ two-tone สวยทุกล้อเห็นไหม ตัวยางนี้ได้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทั้งสี่ล้อเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มแน่นอนนะครับผม ในส่วนของตัวนะครับกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างนะใสกริปคุณผู้ชมดูดิ งานดีนะครับงานดีสติ๊กเกอร์ Calibre นะครับตัวนี้ไม่น่าจะพร้อมให้ไปแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเอาไปแบบสวยๆนะครับคุณผู้ชม เอาไปแบบสวยๆเอาไปแบบดีๆนะครับ ดู body เขาดิภายนอกนะคุณผู้ชมดูดิ สุดยอดนะครับต้องยอมรับจริงๆว่า segment นี้นะผมยอมรับจริงๆว่าสวยจริงๆนะผมเป็นคนหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะชอบรถกระบะนาวาร่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว cab หรือสี่ประตูนะผมว่ามันสมส่วนนะครับ สมส่วนจริงนะครับสำหรับตัวนาวาร่านะ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์คุณผู้ชม สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo นะนี่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องยนต์สุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วส่วนของตัวนะครับฝั่งคนขับนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะอีกแล้ว หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขอีกแล้วนะครับเนี่ยสวยจัดเลยเมคงเมคอาร์ตมาชัดเจนนะ สภาพสมบูรณ์นะครับผมหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย กระดูกงงกระดูกงูนะครับผมไม่กล้าแกะเลยคุณผู้ชมไม่อยากแกะเลยนะครับนี่ไม่เคยดึงเลยดีกว่านะเอาไปคงสภาพแบบนี้ดีกว่านะครับผมในส่วนตัวแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับโอ้โหนะสวยจัดเลยดูดิ ไม่มีเคยแกะเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มา สุดยอดนะครับบอกเลยว่าสวยจริงนะครับคันนี้แผงประตูทุกอย่างนะครับใสกริ๊กนะคุณผู้ชมนะนี่ เมคงเมคอาร์ตมาชัดเจนนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนนะครับหัวนงหัวน็อตนี่คมกริบนะ สภาพสวยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับตัวแผงประตูแผงประตูทุกอย่างใสเนียนตาสภาพดีนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะเนื้อเบาะทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยปีกเบาะล่างปีกเบาะบนไม่มีแบบว่าเสื่อมสภาพเลย ไม่มีรอยขาดรอยแตกรอยปีกนะครับบอกเลยว่าตัวเบาะนี่ใหม่แบบสุดๆเลย เดี๋ยวพาดูต่อนะครับในส่วนของตัวภายในกันสักหน่อยนะโอ้โหนี่ ตัวนี้ Push Start Smart Entry คุณผู้ชมนี่ Push Start Smart Entry นะเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดไปแค่หนึ่งครั้งพอ นี่ ก็จะสตาร์ทเลยนะครับ หน้าจอเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมดูดิ สุดจัดนะครับ สุดจัดนะ นี่หน้าจอเบลเลอร์เลยนะครับ ใช้ยาวๆผมบอกเลยว่าชิวๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไม่ต้องกดเกียร์ถอยก็ได้นะ กดที่ตัวแคมเมรานี้ก็ได้นะครับนี่ก็จะขึ้นนะครับในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะครับ ตรงนี้นะมันจะเป็นตัวโมเดลของตัวรถเรานะครับ ที่ระบบทำมานะ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะยิงมาจากตัวกล้องรอบๆคันของเรา โอ้โหนะผมบอกเลยว่า ออปชั่นมาออปชั่นมาครบเครื่องนะครับ มาเหลือสุดๆเลยคุณผู้ชม ผมว่าคุ้มเลยนะคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆนี่บอกเลยว่าสบายนะ ผมนะขายนาวาร่ามาเยอะมากนะ ผมว่าดีไม่ดีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คัน หกสิบ คันนะ นี่ขนาดแบบว่าอีซูซุแล้วก็รีโวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่านาวาร่ามากี่คันแล้วผมขายหมดเลย ต้องบอกเลยว่านะครับ ไม่เคยมีปัญหาเลยคุณผู้ชม โอ้โหนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่าปัญหาน้อยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะครับฉ่ำๆเย็นๆเป็นดูโอซ้ายขวานะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่า ฝั่งซ้ายอยากจะเย็นแค่ไหน ฝั่งขวาเย็นแค่ไหนไม่ตีกันแน่นอนนะ สามารถปรับได้ตามใจชอบคุณผู้ชม หัวกงหัวเกียร์ใสกริกนะครับ โซนเกียร์นะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้นี่ สวยนะ ผมยอมรับเลยว่าทำออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับสำหรับงานดีไซน์ของตัวกระบะนะครับ อ่า นาวาร่านะครับผม สภาพโฉมบอกเลยว่าดูดีสุดเลย ในส่วนของตัวนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลคุณผู้ชม เรือนไมล์ทุกอย่างบอกเลยว่าสวยกริบนะครับนี่แสดงผลทุกอย่างปกติหมดนะ มีแสดงอุณหภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเวลานะ ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยในการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็จะมีการทำสถิติให้ด้วยนะครับสำหรับตัวแค่เฉพาะตัวรถคันนี้คันเดียวเนาะ อ่าเห็นไหมมาสวยนะ เลขกงเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับ เลขไฟเฟยทุกอย่างไม่มีโชว์คุณผู้ชม บอกเลยว่าให้ไปแบบดีๆ แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะ เพิ่งเกิน หนึ่งแสนสองหมื่นโลมาแค่ห้าโลเองคุณผู้ชม บอกเลยว่ายังเอาไปใช้งานต่อได้อีก ยาวๆแน่นอน ถือว่าใช้งานปกตินะครับ อยู่ rate ประมาณปีละสองหมื่นโลนะ แต่ว่าตัวนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางคุณผู้ชม บอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมตาโลโก้ Nissan ไปแบบคมๆ ไปแบบชัดๆนะครับนี่พวงมาลัยสวยสดงดงามนะ ผมมองว่านะครับผมสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวโฉมนี้เนาะก็ถือว่าสภาพดูดีมากๆเลยนะครับ สภาพดูดีมากๆเลย เล่มคู่มือทุกอย่างมีใบครบๆนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องนะ ครบคันนะอ่าครบคันนะครับผม มีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวออปชั่นนะครับผม แล้วแอร์นี่ฉ่ำมากนะคุณผู้ชม แอร์ฉ่ำมากครับผม แล้วดูหน้าจอนี่ ตัวนี้นะครับมีแบบว่าระบบตัดแสงด้วยเห็นไหม โอ้นะ มีระบบตัดแสงด้วยคุณผู้ชม ถือว่ามาครบจริงๆนะครับสำหรับออปชั่นของ Navara นะ โอ้โห ถือว่าหล่อนะ ในส่วนของตัวที่ใส่แว่นนะครับผมมีไปครบๆนะลำโพงลำโพงนะครับสั่งการด้วยเสียงเนาะแล้วก็ตัวไฟนะครับผมเนี่ยเป็น แอล อี ดี เงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับม่านบังแดดสวยสดงดงามนะมีกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมด้วย แล้วก็มีไฟด้วยนะคุณผู้ชมนี่ มีไฟด้วยนะครับผมก็ถือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงนะใช้งานผมบอกเลยว่าชิวๆนะครับแต่ฝั่งคนขับก็จะไม่มีนะสำหรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณผู้ชายเนาะสำหรับรถกระบะนะครับก็ที่วางใส่ของใส่ของนี่ ชาร์จแบตชาร์จแบตได้หมดนะคุณผู้ชมนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคุ้มมากๆเลย รีบจับรีบจองนะผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่นานนะคุณผู้ชมนะไม่นานนะครับ ไม่น่าจะเกินวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับผมหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันนี้ สภาพสวยนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานนะไปครบๆนะครับตัวนี้ตรวจเช็คลมยางจากบีควิกด้วย ยืนยันความ ดูแลรักษาตัวรถได้แบบยอดเยี่ยมจริงๆนะครับฟิล์มติดแล้วรอบคันนะครับผมบอกเลยว่าครบเครื่องและหล่อเป็นที่สุดเลยคุณผู้ชม และดิ้งยางนะปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้นะครับเอาไปใช้งานต่อบอกเลยว่ายาวๆคุณผู้ชม นี่ตัวชงตัวโช้คสวยกริบนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่หมดจด ตัวล้อแม็กนะครับเป็น two-tone สภาพดีคุณผู้ชมดูยางในปี สองพันยี่สิบห้า นะ เอาไปใช้งานกันยาวๆครับผมสภาพสวยๆคัดเกรดแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าหายาก หายากแน่นอนนะครับหายากแน่นอน โอ้โหนะหัวน็อตไม่แกะคุณผู้ชมหัวน็อตไม่แกะแจ้งก่อนได้เลยนะครับแจ้งก่อนได้เลยเปิดปั๊บเจอปุ๊บนะครับผมโอ้โหนี่เป็นไง ในส่วนของตัวนะครับผมฝั่งแก้มสวยกริบนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนดีกว่านะครับห้องเครื่องไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับหัวน็อตนี่คมกริบเลยน้ำมันเครื่องเยิ้มไหลไม่มีนะคุณผู้ชมนะสวยสดงดงามนะครับคันนี้ท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟนะครับใหม่หมดนะรอยหนูแท้หนูแกะไม่มีนะครับรอยเสื่อมสภาพไม่มีนะครับ ตัวพ่อลมเบรกสวยสดงดงามนะครับคันนี้ฝาโป่งฝาปิดทุกอย่างยังคงสภาพความใหม่อยู่เลยนะครับรอยซีลนะครับผมฝั่งกงฝั่งแก้มสวยกริบนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมซีลแท้เดิมโรงงานนะเมกองเมกอาร์ตมาแบบชัดๆมาแบบคมๆนะครับหมุนหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานหมดเลย หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานคุณผู้ชมนี่แต้มสีโรงงานไปครบๆนะครับผมตัวคานด้านล่างนะครับ คานด้านล่างเป็นไงสวยกริบนะคุณผู้ชมนะ คานด้านล่างสวยกริบนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับตัวนี้ทั้งสองฝั่งเลย หัวน็อตไม่มีกระดิกนะแต้มสีจากโรงงานไปครบ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับเป็น จี เอส แบตเตอรี่สภาพดีคัดเกรดนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเขียวปื๋อเลยเห็นไหมตาแมวนะครับโอ้โหไปใช้งานต่ออีกยาวๆคุณผู้ชม ฝั่งแก้มนะครับผมหัวน้องหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับคันนี้ นี่เอาให้ดูแบบสุดๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับหัวกะโหลกนะครับรอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับเมงองเมงอาร์ตมาชัดเจน เอ บี เอส แต้มสีโรงงานไปครบๆนะครับคันนี้หล่อแน่นอนฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดสุดๆเลยคุณผู้ชม โหนะสุดจัดนะครับดู คิว อาร์ code เดี๋ยวอยู่แบบครบๆคุณผู้ชมดูดิ สวยจัดเลยนะครับคันนี้ ในส่วนตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาคุณผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยไขเลยครับผม สภาพสวยจัดเลยคันนี้นะครับฟูกด้านบนฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหมุดเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบนะครับผมเมคอาร์ตมาชัดเจนนะคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงนะครับสติกเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับคันนี้ สุดยอดของความสวยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันนี้หล่อแน่นอน ตะคงตะเข็บด้านหลังนะครับทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่หมดจดนะครับนี่ใหม่หมดจดนะครับผม สวยจัดเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมตัวปั๊มตา Nissan นะครับมาครบๆเลยนะ ตัวนี้หล่อคุณผู้ชมนี่สภาพสมบูรณ์นะครับสำหรับหน้าห้องเครื่องทุกอย่างนะใสหมดจดนะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับสำหรับ Navara นะครับผมตัว สองจุดห้า วี นะครับ King Cab นะครับ ตัว Calibre นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับได้โฉมปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับต้องบอกว่านะครับเอาไปใช้ยาวๆนี่ผมบอกเลยว่าสบายเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับล้อแม็ก two-tone นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light push start smart entry นะครับแอร์ด้านหลังมาครบหมดเลยคุณผู้ชม ได้เป็น cab นะคันนี้นะครับที่พูดไปนะครับในส่วนของตัวออปชันนะแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าออปชันมาครบมาเหลือสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายแค่นี้จริงๆนะครับสุดยอดของความถูกเลยนะ รีบจัดเลยนะได้ปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ สองจุดห้า วี เครื่องอึดเครื่องถึกเครื่องทนน็อตเท่าที่ดูนะครับไม่มีรอยแกะสักจุดนะคุณผู้ชมนะ สภาพสวยสภาพกริปนะครับผมรอแค่ทำสปาล้างขัดเคลือบสีภายนอกเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้จบแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะครบถ้วนคุณผู้ชมมีตรงไหนนะครับที่อยากให้หลังรีวิวเพิ่มเติมในคันต่อไปสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าละเอียดอยู่แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหลังด้วยสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกับหลังใหม่ได้แน่นอนครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ